เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะอยู่กับผม Yik Aloha ในเกม Rust นะฮะใน EP พิเศษนะฮะตอนนี้ก็มันรีแล้วนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ผมกะจะเข้าไปเล่น EP ที่ 8 นะแต่ว่าของได้โดนรูทไปก็เลยไม่อัดคลิปนะฮะแล้วพอจะอัดคลิปเซิร์ฟก็รีแล้ว แม่งเอ้ยกูยังสร้างอะไรไม่สักอย่างเลย โอเคตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะอัพอะไรขึ้นมาหลายๆอย่างนะฮะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะผมจะอธิบายตามภาพที่ผมรู้แล้วกันนะไอ้ด้านบนนั้นคือผู้เล่นนะฮะที่มันจะมีรูปคน2คนนะฮะแล้วก็ไอ้รูปถัดมาผมว่าน่าจะเป็นคนที่กำลังนอนอยู่นะส่วนเครื่องบินก็น่าจะเป็น AirDrop แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ก็เป็นตอนเฮลิคอปเตอร์บุกมานะฮะแต่ไอ้รูปเหมือนสารเคมีผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะแล้วเขาก็ได้เพิ่มบอกพิกัดแล้วก็ทิศมาด้วยนะฮะถ้าดูจากด้านซ้ายด้านขวาด้านล่างนะฮะมีการบอกทิศด้วยB5 <laughs> เหี้ยไม่ใช่ B5 คนเดิมวะโอเคแล้วก็มีระบบเงินเข้ามานะฮะอันนี้ผมไม่รู้มันจะเป็นไปแบบนี้ตลอดหรือเปล่านะตอนนี้มันคูณด้วยไม้แม่งคูณ 3,000 สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
ดีครับ
มัน รีเซิร์ฟแล้วใช่ไหมฮะ
ยังครับผม
อ๋ออันนี้มันเหมือนแบบว่า
บอกว่าเขาไอเนี่ยเหมือนปรับปรุงอยู่มั้ง
อ๋อมันปรับปรุงอยู่นะฮะผมขออภัยด้วยนะถ้าบอกว่ารีไปแล้ว
เก็บไอ้ของขวัญอะ
มีกล่องด้วยคืออะไรอ่ะอ๋อมันเป็นมีของขวัญด้วยนะ
ได้อะไรอะครับ
ผมได้เป็นเหมือนถุงเท้าแล้วก็ High Quality Metal นะครับ
อ๋อ
เนี่ยท่านผู้ชมฮะเวลาเครื่องบินมานะสังเกตด้านบนนะมันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะแต่ว่า AirDrop นั่นเอง มันจะขึ้นเตือนหมดเลย ผมว่ามันคงไม่เอาไปทำเป็น คงไม่เอาทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคงไม่เอาเซิร์ฟนี้ไปทำเป็นเซิร์ฟจริงหรอกมั้ง เสียงโคตรดังเลย ท่านผู้ชม <laughs> ดูการให้ AirDrop ของเกม Rust นะฮะ <laughs> แม่งมาทุกท่าอากาศยานเลยวะเนี่ยไอ้ชิบหาย โหโคตรเยอะ ตอนนี้ AirDrop แม่งลงมาเต็มเลยฮะ โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้ดู AirDrop หล่นลงมาฮะ โคตรอลังการ
いいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる。不思議な僕で叶えてくれる。
โอ้โห เดี๋ยวเราลองดูสักกล่องหนึ่งนะว่าจะได้อะไรฮะ มีอะไรเอ่ยในกล่อง อ๋อก็เป็นพวกเสื้อผ้า โอ้หายมีปืนด้วย แล้วก็กับระเบิด เต็มไปหมดเลยอ่ะ อ๋อเขาไม่ได้ยินที่ผมพูดเขาปิดลำโพงอ่ะ อ๋อนี่เขา teleport ผมมาที่นี่นะฮะหมู่บ้านเขาโอ้โหสวยมาก ลงร้านค้านั่นเอง เอ๊ะ มี <laughs> ที่นอนด้วย
Hello.
ฮัลโหลสวัสดีครับ
Come here.
ผมขอทำปืนบอมให้ผมได้บ้างปะ <laughs> ผมอยากลองยิงอ่ะ
Huh?
ผมขอลองยิงปืนบอมหน่อยได้ไหม โอเค นานๆที่จะได้จับนะฮะ เรามาลองยิงกันดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อลูกมันจะย้อยลงนะฮะ ลูกมันจะย้อยลงใช่ไหมฮะเราต้องกะดีๆใช่ไหมเวลายิง
Hey.
เขาให้ผมเลยนี่หว่า โอเค <laughs> ลูกบอมมี1,000 นัด <laughs> ว่าอย่างโหดอ่ะ เราเติม หัวปีก่อน ปึ๊บ โอเคเราลองยิง พลาดดูนะฮะเอาแหลกแหลกแหลก โอ้โห เอเคท่าโคตรอึดไม่เป็นหายเลยอะ มาดูกันว่ามันจะต้องใช้ ปืนบอมยิงกี่ครั้งนะถึงจะพังนะฮะตอนนี้เลือดมันมีเท่าไหร่นะ500นะ โอเคเราจะลองยิงดูนะฮะระยะห่างประมาณนี้ โอเค ลดเท่าไหร่วะ ลดมาประมาณ100หรือถึง200กว่าๆนะฮะ
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบดูว่ามันยิงแล้วเลื่อนลดประมาณไหนฮะ ผมว่าใช้ประมาณ4ลูกนะถึงจะพัง โอเคเรายิงไป3ลูกแล้วนะ ประมาณ4ลูกนะฮะพังเลย
นี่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 
<laughs> เอ๊ะเขาจะสร้างไอ้นี่ผมลองยิงปะเนี่ย <laughs> โอ้เป็นหินนะฮะ
ยิงยิงตรงนั้น
โอเคฮะ ลองดูนะฮะว่าถ้าเป็นหินธรรมดานี่จะ ได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ยิงยิง ประมาณเนี้ย
ตรงไหนฮะ อ๋อโอเคฮะ
ยิงเลย ทำมัน
อืม อืมรู้สึกว่า
เข้าสี่มุมสี่ฉากเห็นไหม กำแพงรูปสี่ทิศสี่ช่อง
อ๋อมันกระจาย
ทุกช่อง
damage ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เอาไว้ยิงเปิดบ้านคนอื่น
อ๋อ ต้องยิงกึ่งกลางอ๋อถ้าเรายิงตรงกลางมันจะ
ลองดู
กระจายนะฮะเดี๋ยวลองดูใหม่ฮะ โอเคตอนนี้ก็ถือเป็นการเรียนรู้ไปเลยนะฮะ เวลาไปถล่มบ้านใครผมจะจำไว้ให้ดีเลย <laughs> ถ้าเป็นกำแพงหินยักษ์ก็ต้องใช้ถึง4 เมตร อืม โอ้มันกระจาย damage ด้วยฮะ
ยิงหลายนัดอยู่ นะอีกสักสอง
2 นัดเดี๋ยวลองดูนะฮะ Test ยิง ปุ๊บ เอาเหี้ยโอ้พังเลย พังตรงกลางฮะตรงนี้โอ้ตรงนี้ใกล้พัง ตรงนี้ใกล้พังฮะ damage มันกระจายไปทั่วเลย ฮะ
You know
โอเคเข้าใจแล้วขอบคุณมากครับผม
รู้เรื่อง
<laughs>
เดี๋ยว ยังไม่รู้อะไรบ้างอ่ะถามได้จะบอก
เออ
ได้ ถามได้ถามได้
ผมไม่เข้าใจตอนที่เราสร้าง หน้าต่างแล้วมันเข้าไปขโมยของได้ไงอะครับผมอยากเห็นอะ
อ๋อได้ได้
โอเคเราจะดูนะคือผมโดนรูทของแบบนี้นะฮะ
อย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ
มันก็ยากนิด บางทีก็โดดได้เลย
อืมโอเคเราดูก่อนนะฮะ อ๋อผมเข้าใจแล้วผมตอนแรกผมนึกว่ามันคนเข้ามาไม่ได้ โอเคนะเนี่ย หน้าต่างมันสามารถเดินเข้ามาได้เลยนะฮะ ผมโดนรูทของไปหมดเลย
และอยากรู้อะไรอีกถามได้ ระวังเหยียบแลนไม้
วิธีสร้างบ้านนี่สร้างยังไงดี โอ้ยไข่ยกระเบิด โอเค เกิดไหนวะเนี่ยกู อ่ะเราเกิดนี่นะฮะ